สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่จิณพาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้เราไปแวะที่เขื่อนลำตะคองนะคะ ที่ปากช่องนะมาให้ชมบรรยากาศเขื่อนกันนะคะ ทุกๆคน รอบเขื่อนนะ ก็ถ่ายมาให้ชมนิดหน่อยเองนะ ก็เขื่อนใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็กว้างมากเลย ก็เก็บภาพมาให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ เห็นน้ำแล้วก็สดชื่นดีเนาะ มาถึงแดดเปรี้ยงๆกันเลยค่ะ <laughs> แดดร้อนมากเลยค่ะ แม่จิณหน้าสดเลยค่ะ แม่จิณ <laughs> เลยไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ชมบรรยากาศข้างทางนะคะ วันนี้แม่จิณ โอเพนแอร์เลยค่ะ <laughs> นั่งกระบะด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้ชมวิวกันบรรยากาศรอบด้านนะ ชมถนนท้องฟ้าสดใสเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศข้างทางกันนะคะ ชมเพลินๆเนาะ แม่จิณพาเที่ยวพาเพลินเนาะเรากำลังมุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครพนมนะคะ ก็เลยให้ชมบรรยากาศรอบทางข้างทางกันนะคะ ก็สนุกมากเลยค่ะทริปนี้ เรียกว่าสมบุกสมบันดีเลยค่ะ ได้รับอากาศแบบลมแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ชมกับธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ข้างทางเขียวชอุ่มเลย สึกตอนนี้คือเรามาเส้นทางที่จะเอ่อเข้าขอนแก่นเนาะ ก็เราจะไปจุดมุ่งหมายของเราคือไปนครพนมนะคะ เพื่อไปกราบปู่สัตตะกันเนาะ แล้วก็ก็เลยนั่งด้านหลังนะ ก็เลยอยากถ่ายข้างทางให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี